มาต่อกันที่โมเมนต์ดีๆนะคะที่แฟนๆเนี่ยรอจะได้เห็นกันกับใบเตยสุธีวันที่ได้กลับบ้านมากอดลูกสาวในรอบ 6 เดือนค่ะ ก่อนหน้านี้หลังจากที่ใบเตยสุธีวันได้รับอิสระนะคะลุกน้องชายของเธอก็ได้โพสต์ภาพที่พี่สาวเนี่ยสวมกอดคุณแม่ที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลให้แฟนๆได้เห็นกันค่ะพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปที่หลายคนรอชมนะคะก็คือภาพของใบเตยสวมกอดลูกสาวอย่างน้องเวทมนต์ในรอบ 6 เดือนค่ะซึ่งมีแม่ป๋องคุณแม่ของดีเจแมนอยู่ด้วยนะคะโดยใบเตยได้ปล่อยโฮกอดลูกสาวพร้อมถามด้วยว่าคิดถึงแม่ไหมและก็มีเพื่อนในวงการรวมถึงแฟนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ